สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาอยู่กับมอเตอร์ปั๊มลม oil free นะคะ วันนี้สีดำค่ะ เดี๋ยวเรามาดู capa เดิมด้วยเนาะ นี่คือ capa ที่มากับตัวมอเตอร์นะคะ ก่อนเข้าไปรับชมคลิปก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยจ้า ตัวนี้ FC ส่งมาจากจังหวัด ค่ะ แล้วก็มาดูด้านในกันนะคะ มองจากตาเปล่านะ ดูขดลวดค่ะ
เขาไม่หมุนแล้วนะครับ
มอเตอร์ไม่หมุนแล้วนะคะ วันนี้จะมารื้อให้ดูด้วยนะคะ สีนี้ยังไม่เคยถ่ายทำลงคลิปนะคะ ก็เลยขออนุญาต
แต่มีรอยช็อตรอยไหม้นะครับ
ตัวนี้จะเห็นเลยนะคะว่ามีขดลวดช็อตนะ
นี่นะครับ นี่นะ
เห็นไหมคะช็อตมีขดลวดไหม้แล้วก็ spark อยู่ตรงนี้เลยนะคะ
แล้วโฟกัสเข้ามานะ
ระวังไว้เฉย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นเลยนะคะ
ก็คือขดลวด
คลิปนี้จะเห็นชัดเจนเลย
ไหม้เรียบร้อยนะครับ
นะ เดี๋ยวเราก็จะทำการสกัดขดลวดเดิมเลยค่ะ พันมอเตอร์ใหม่เนาะ ไปสกัดกันเลย ก็ไปสกัดตรงหัวสายเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูรอบด้วยนะคะ ช่างทองจะพันรอบใหม่อยู่ที่เท่าไหร่เนาะ เป็น FC ที่รับชมเมียช่างจากช่อง YouTube และ TikTok นะคะ แล้วก็ติดต่องานมานะ ถ้าใครที่มีปั๊มลม oil free ก็สามารถ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ส่งมาได้ทั่วประเทศนะคะ oil free นี่ส่งมาทุกภาคแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าของเราจะเสียหายนะคะ อยู่ที่เรานะ ถ้าเราแพ็คกันกระแทกมาดีๆ ของเราจะไม่เสียหายนะคะ อยู่ไกลแค่ไหนก็ส่งมาได้ค่ะ
ก็จะมาสายออกก่อนนะ
มาร์คหัวสายออกนะคะ นี่คือหัวสายออกนะ มาร์คไว้ก็จะดีนะคะ จะได้ช่วยเราจำเนาะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งจำจุดนี้นะคะ ถ้าเรามาร์คไว้แล้ว
หลักๆเลย oil free จะอยู่ข้างรูนะครับ
ของ oil free นะคะ หลักๆเลยนะเขาจะอยู่ข้างรูน็อตนะ ก็พูดอย่างนี้หมายถึงว่าเราจะใส่รูน็อตไหนก็ได้ นะคะสายอาจจะออกรูน็อตไหนก็ได้ให้เขาอยู่ประมาณเนี้ยเห็นไหมคะ นี่คือรูน็อตนะคะ และนี่คือหัวสาย เราจะมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติในกรณีที่ ท่านสกัดและท่านไม่ได้ mark ไว้เนาะ หลักๆนะคะ หลายตัวเลยนะ แล้วตอนเราประกอบเราก็ไปหมุนเอานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลวดเดิมออกมาแล้วนะคะ ไม่ใช่ขดลวดทองแดงนะ นี่ค่ะ ถ้า oil free ก็จะแบบนี้เลยนะคะ ของ oil free นะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาให้ช่างทองทำความสะอาดสล็อตแม่เหล็กนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาดูรอบใหม่เบอร์ใหม่นะคะ แล้วก็มาพันขดลวดกันจ้า